ผมมองว่าเงินเวลามันมามันมาเหมือนกระแสน้ำ มันไม่เคยมาแค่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 เฮือกเดียว มันจะมาเป็นระลอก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  เหมือน fund flow คิดดีๆ มันจะมาเรื่อยๆ ฉะนั้นคุณแค่ประคองตัวเอง เหมือนอยู่ในเรือประคองตัวเองไม่ให้ล้ม คุณไม่ต้องไม่ต้องพายก็ได้ กระแสน้ำจะพาคุณไปถึงฝั่งเอง ฉะนั้นในพอร์ต คุณก็ไม่จำเป็นต้องพยายามเร่งทำกำไรให้มากที่สุด
ทำไมคุณหยงถึงมาเป็นนักลงทุนคะ
ทำไมถึงมันเป็นนักลงทุนเหรอเอ่อผม เรื่องนี้มันแปลกคือผมมีผมก็มีความฝันอยากประสบความสำเร็จอะนะเหมือนเหมือนกับคนที่เพิ่งเรียนจบทั่วไป แล้วแล้วด้วยด้วยด้วย คือผมมาจากครอบครัวที่ที่ที่บ้านบอกว่าทำอะไรเนี่ยคุณต้องทำให้ประสบความสำเร็จมากๆ ต้องเป็นพ่อค้า นะเพราะบ้านผมทำเป็นเป็นทำธุรกิจมา ผมก็เลยมีความพยายามตั้งแต่เรียนจบเนี่ยพยายามจะทำธุรกิจพยายามจะเป็นพ่อค้าอยากเป็น entrepreneur ตลอด
ค่ะ
แต่ในการทำตอนแรกเนี่ยเหมือนกับเรา เราเรายังไม่รู้ธุรกิจไม่รู้ไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมทางธุรกิจ ไม่รู้เท่าทันว่าในในแวดวงจริงเนี่ยเขาทำยังไง ในในการ เริ่มทำธุรกิจครั้งแรกผมก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วด้วยโชคชะตามั้ง ผู้ใหญ่เขาชักชวน เพราะว่า ผมผมอาจจะได้เรื่องภาษาได้เรื่องคณิตศาสตร์ ผู้ใหญ่ก็ชักชวนว่าให้มาทำให้ทำงานสายวาณิชธนกิจ มาทำงานสายการเงิน ผมก็เลยได้เริ่มรู้จักตลาดหุ้น แล้วพอมาเจอตลาดทุนเนี่ย ผมมาเจอเขาเรียกเจอ fascination ผมรู้ว่าตลาดทุนนี่มันมีเสน่ห์ ตลาดทุนนี่มันเป็นที่ที่ถ้าเราจับถูกทางทำเป็น มันมันสร้างความมั่งคั่งสร้างความร่ำรวยได้ ผมรู้ว่ามันทำได้แน่นอน แต่ผมไม่รู้ว่าทำยังไงนะตอนนั้น แต่ในใจเนี่ย รู้ว่าทำได้แน่นอน พอได้ศึกษาเรื่องเรื่องการลงทุนอยู่ประมาณสามปีนะสองสามปีได้ ผมก็เลย เรียกว่าอะไรล่ะ ถ้าเมื่อมีโอกาส เมื่อมีโอกาสผมตัดสินใจลาออกจากงาน แล้วก็มาลงทุนเต็มตัวเลย
ค่ะ
ฮะ มันก็เลย นั่นคือนั่นคือเหตุที่ได้เข้ามาอยู่ในโลกของการลงทุน เป็นการตัดสินใจตรงนั้นที่ตอนนั้นที่ไม่ได้ถูกต้อง เพราะจริงๆความรู้ ฐานทุนไม่ได้พร้อม แต่ด้วยความระห่ำ ของตัวเองจะเอาให้ได้ออกมา ออกมาเป็นการตัดสินใจที่ผิด แต่เมื่อตัดสินใจไปแล้วมันก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะผมก็ปากกัดตีนถีบจนด้วยความโชคดีด้วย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 สภาวะตลาดที่เอื้อมหน่วยด้วย ผมก็รอดขึ้นมาได้ นะครับผม
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ถือว่าตัดสินใจเป็นนักลงทุนเต็มตัว
ใช่ครับ
แบบเป็นอาชีพลงทุนเลย
ใช่ผมต้องการ trade for living นี่คือนี่คือเป้าหมาย
ค่ะ จำความรู้สึกตอนที่ลงทุนผิดพลาดครั้งแรกได้ไหมคะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
โอเค จำได้ไม่ลืม
ค่ะ
<laughs> เอ่อ มันไม่ใช่ความผิดพลาดหนึ่งครั้ง แต่มันคือความผิดพลาดหลายๆครั้งติดกัน จนทำให้ผลลัพธ์มันออกมาเป็นหายนะ พูดอย่างนี้ อย่างแรกเลยเนี่ย คุณเหมือนกับทุกๆคนเนี่ยนะ เริ่มเข้ามาในตลาด มีความคาดหวังสูงมาก อยากจะ make money ให้เยอะที่สุด เร็วที่สุด แต่พอผมก็ยังมีความคาดหวังแบบนั้นอยู่ตอนตอนนั้นนะ แต่จะทำยังไงอ่ะ เราไม่มีวิธี เรามาดูหุ้น อ๋อ หุ้นมันจะได้ผลตอบแทนเท่านี้เท่านี้นะ พอมาดู future เฮ้ย future เนี่ยมันไม่ต้องวางเงินเต็ม มันสามารถสร้างผลตอบแทนได้มากกว่า มาถึงอีกจุดหนึ่ง พอศึกษาไปศึกษามา มาเจอพวก option
อืม
option เป็น product ที่เขาเรียกว่า อ่า high gearing product คือคุณวางเงินนิดเดียว แต่ว่าผลตอบแทนมันมหาศาลผมบอกโอ้โหเนี่ยใช่เลย จะรวย ต้องหาตัวที่จะสร้างผลตอบแทนสูงสุด คิดแบบนั้น บวกกับการมีการเชียร์หรือการเสี่ยมสอนที่ผิด แล้วไอ้การเชียร์การเสี่ยมสอนที่ผิดเนี่ยมาบอกว่าหยงถ้าอยากรวยก็ต้องวัดดวง ต้องกล้า bet ต้องกล้าเสี่ยง เมื่อสองอย่างนี้มันมารวมกัน ความผิดพลาด ความคาดหวังที่ผิด บวกกับการเสี่ยมสอนที่ผิดทำให้เรามีความเข้าใจที่ผิด ไม่มีเขาเรียกว่าอารมณ์มิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นถูกเลยอะมีมีมีความมีมุมมองที่ผิด เข้าไปลุยในตลาด ผลลัพธ์มันเลยกลายเป็นหายนะ ผม overtrade ผม overtrade อย่างเดียวไม่พอ ผม overtrade ใน product ที่มี gearing หรือมีการผันผวนมากที่สุดนะผลลัพธ์คือเจ๊ง เสียหายหนักรุนแรงในระยะเวลาสั้นๆ ผมเสียถึง ผมการการเสียหายของพอร์ตจริงๆ คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าคุณได้กำไรสูงสุดแล้วเสียหายปื๊ดมาจุดต่ำสุดไม่ใช่ มันจะมาเป็นเป็นเฮือกอ่ะ มันจะมารอบแรกทุกอย่างมันจะไปได้สวยเลยนะ พอคุณพลาดอะไรนิดเดียวโดยที่คุณยังไม่ทันระวังตัว มันเสียหายวุบหนึ่งเฮือกแรก พอเฮือกแรกปุ๊บผมหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาการมึนไม่รู้เกิดอะไร อยากเอาคืน แบบเฮ้ยเราไม่ควรเสียขนาดนี้นะ เราต้องได้คืนดิวะ เข้าไปด้วยความพยายามอยากเอาคืนโดน after shock อีกรอบหนึ่ง ก็เลยเสียหายสูงสุดไปถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบนิดๆหน่อยๆเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะตอนนั้นนี่คือหยุดความเสียหายได้ยังไงอะคะ
ของพอร์ต เพราะเพราะกลัว <laughs> เพราะตังค์หมดแล้ว
ค่ะ
ผมคิดว่าตอนนั้นมันได้มา total มันแค่สองล้านกว่าบาทเอง เสียจนเหลือแค่ประมาณ สี่ห้า แสน ผมไม่ได้หยุดความเสียหาย พอเหมือนกับทุกอย่างมันซาลงแล้ว เหมือนพายุมันผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ผมแค่มาตรวจสอบความเสียหายว่ามันเหลือเท่าไหร่ แล้วมันเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
ตอนนั้น รู้สึกสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไหมคะ
เสียสิฮะ คุณเสียเงินขนาดนี้เร็วขนาดนี้
ฮะค่ะ
ถามว่าเสียความมั่นใจในตัวเองไหม มัน มันไม่ใช่แค่เสียความมั่นใจในตัวเอง คุณเสียเงินอย่างรวดเร็วโดยที่ยังไม่ตั้งไม่ทันได้ตั้งตัว คุณคุณอยู่ในภาวะช็อก แผนการอะไรคนเราเนี่ยต่อให้พูดหรือเขียนหรือไม่ก็ตามตอบไม่ว่าจะพูดหรือเขียนหรือไม่ก็ตามคุณมีแผนในใจคุณอยากทำอะไรช่วงนี้จะทำอย่างนี้แล้วจะทำอย่างนั้นคุณมีแผนที่วางเอาไว้ แผนของชีวิตมันพังหมด ทุกอย่างพังหมดเลยไม่ใช่เฉพาะความมั่นใจ แล้วตอนนั้นเนี่ยมืดแปดด้านจริงๆ อืม
แล้วคุณหยงทำยังไงคะถึงจะผ่านหายนะตรงช่วงนั้นมาได้
อืมเอาจริงๆเลยนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะแชร์มาก คนเราเวลามีปัญหา ผมเรียกว่าคนเราจริงๆเลยนะ ชั่วแปดชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนใช่ไหมที่เขาเรียกกัน เวลามีปัญหา มันประดังเข้ามาแล้วปัญหาไม่เคยมาครั้งเดียวมันมี after shock เสมอผมผมเชื่อแบบนี้ แล้วไม่มี solution ในเวลานั้น เงินก็ไม่เหลือแล้ว งานประจำก็ไม่ได้ทำ อันนี้ผมถึงพยายามเตือนว่าใครที่อยากจะออกมาเทรด full time อย่าคิดว่าง่ายอย่าคิดแม้แต่นิดเดียวว่าง่าย ทุกอย่างมันพังหมดแล้วมืดแปดด้านผมไม่เห็น solution คนบอกว่ามีแสงสว่างปลายอุโมงค์ใช่ไหม เชื่อเถอะในวันที่มีปัญหาไม่มีแสงสว่างปลายอุโมงค์ คุณคลำคลำทางก็ยังมืดคลำต่อก็ยังมืดคลำต่อก็ยังมืด นี่คือชีวิตจริงสำหรับผมแม้ว่าเสียหายตอนนั้น ผมผม ผมให้คำมั่นสัญญากับตัวเองก็คือพอเสียหายหนักที่บ้านเขาเป็นห่วง ป้ากับแม่เขาเป็นห่วงผมก็เลยเดินไปหาแม่บอกว่าแม่เขาบอกว่ากลับไปทำงานประจำเหอะนะ ผมก็เดินกลับไปคุยกับแม่ว่าเอาอย่างนี้แม่หยงขอเวลาสามปี ในการที่จะกลับมาเอาตัวรอด ในตลาดให้ได้ถ้าภายในสามปีหลังจากที่ตอนเสียหายนะถ้าภายในสามปีไม่ไม่รอด ก็จะกลับไปทำงานประจำและจะไม่กลับมายุ่งกับตลาดทุนอีก อันนี้ไม่ใช่คำมั่นสัญญาที่ผมให้แค่กับแม่แต่ให้กับตัวเอง และผมว่านี่คือสิ่งดีเพราะเป็นการที่คุณให้ deadline กับตัวเอง แปลว่าอะไรเราไม่ผัดวันประกันพรุ่งผมมีเวลา สามปี ถ้าผม ทะเลถลายไปเดือนหนึ่งผมก็จะเหลือเวลาแค่สองปีสิบเอ็ดเดือน แปลว่าภายในสามปีถ้าไม่รอดผมต้องทิ้งเรื่องนี้ไปทั้งชีวิต การให้ deadline กับตัวเองตอนนั้นเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ผมเนี่ยขยันที่สุดเท่าที่ผมทำได้ เพราะผมมองว่าผมไม่มี room เผื่อสำหรับความล้มเหลวเลย ผมต้อง make หรือต้องต้องรอดเท่านั้น นะฮะแล้วผมว่าที่สุดของความพยายามผลลัพธ์ที่ดีมันตามมาเอง ก็จากจุดนั้น จากจุดนั้น ก็ค่อยฟื้นขึ้นมาได้ข้อแรกเลยผมจะรู้ทันทีว่าพอร์ตผมเนี่ยจะไม่ให้เสี่ยงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะวาง มีการกระจายความเสี่ยงที่รู้รู้จักดีอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็มีการคืออย่างนี้ คนส่วนใหญ่มองว่าถ้าซื้อหุ้นน้อยตัวเสี่ยง ผมบอกว่าไม่จำเป็นถ้าคุณซื้อเป็นคำว่าซื้อเป็นคือสมมุตินะถ้าถ้าผมเห็นหุ้นตัวไหนผมดูผมจะผมจะมองออกว่าหุ้นตัวไหนจะมีจะมีแนวโน้มที่จะไปไกล
ค่ะ
แต่ไม่รู้ไปไปไกลแค่ไหนหรือไปไกลเร็วแค่ไหน ถ้าผมมองแบบนั้นปุ๊บผมจะซื้อก่อนเลย แต่ซื้อในสัดส่วนที่น้อย พอหุ้นขึ้นซื้อเฉลี่ยขึ้น หุ้นขึ้น ซื้อเฉลี่ยขึ้น หุ้นขึ้น ซื้อเฉลี่ยขึ้น แต่ถ้าหุ้นลงเลิกขายทิ้งหมด แปลว่าอะไร at any one time คุณไม่ได้คุณไม่ได้เสี่ยงเยอะ แต่สมมุติว่าทั้งพอร์ต คุณมีหุ้นอยู่หนึ่งตัวหรือ สอง ตัว แล้วคุณไม้แรกคุณเห็นจังหวะซื้อหรือคุณเชื่อว่ามันจะไป คุณซัดไปเลย แล้วเกิดมันไม่ไปตามแผน เกิดมันไม่ไปตามแผน เวลาเสียคุณต้องเสียจากฐานใหญ่สำหรับผมผมไม่ได้คาดหวังว่าจะต้อง make money สูงสุดบริหารความเสี่ยงให้ดีที่สุด
ค่ะ
ขึ้นซื้อซอยเขาเรียกว่าซอย
อืม
ซอยไป ขึ้นอีกซื้อต่อ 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 แต่พอถ้ามันเห็นลงหรือมันดูว่ามันจบแล้ว ขายทิ้งทีเดียว
อืม
การทำแบบนี้สมมุตินะ สมมุติว่าหุ้นมันขึ้นไม่จริง หุ้นมันมาหลอก ขึ้น เราซื้อซื้อนิดเดียว ขึ้นอีกซื้ออีก แล้วปุ๊บปุ๊บทิ้งเปี้ยงลงมาเลย คุณเสียหาย แต่จะเสียหายจากฐานน้อย ไม่ใช่จากฐานใหญ่ ในขณะที่ถ้าคุณซัดเข้าไปไม้เดียว คุณมีสิทธิ์เสียหายจากฐานใหญ่ได้ แล้วก็ไม่ซื้อเฉลี่ยขาลง
ค่ะ
อืม
วันนี้คุณหยงลงทุนในรูปแบบไหนบ้างแล้วก็มีสัดส่วนของแต่ละรูปแบบยังไงบ้างคะ
สัดส่วนมันดิ้นตลอดเวลา
ค่ะ
มันต้องพูดอย่างนี้ แต่ผมจะไม่ได้บอกว่าลงทุนในในหุ้นหรือใน futures ผมจะลงทุนใน leverage product อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ non leverage product อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ leverage คืออะไร leverage คือไม่วางเงินเต็ม ส่วนอย่าง futures เนี่ยมูลค่าสัญญา หนึ่ง ล้านคุณอาจจะไม่คุณไม่ต้องวางถึง หนึ่ง ล้าน นั่นคือ leverage product ฉะนั้นผมจะมีเงินเทรด leverage product อยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นิดๆ แล้ว non leverage ก็คือจะเป็นหุ้นอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปลายๆหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือสัดส่วนที่ผมรักษาส่วนใหญ่ที่ใช้มาแล้วมันมี efficiency สูงสุด มันมันมันเหมาะสมกับผมมากที่สุดในแง่ของอความผันผวนระหว่างทางผลตอบแทนที่ได้ และปริมาณงานที่ผมต้องไปดูมัน
อืม
ครับผม
ระยะเวลาในการถือที่เคยถือยาวที่สุดสั้นที่สุดเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ถือยาวสุดผมก็ถือเป็นปีเหมือนกัน
ค่ะ
คือบางคนมองผมเป็น technical trader มองเป็นเทรดเดอร์ต้องเล่นเร็ว ต้องจบในวันคำตอบคือผิด ผมมีมุมมองอย่างหนึ่งเรื่องการเทรดเร็ว การเทรดเร็ว ไม่ได้การันตีว่าคุณจะกำไรหรือขาดทุน ถูกต้องไหมถ้าไม้ที่กำไรคือกำไรไม้ขาดทุนขาดทุน แต่การเทรดเร็วการันตีว่าไม้ที่กำไร คุณจะได้นิดเดียว คิดดีๆ การเทรดเร็วเนี่ยหรือจบในวันจบในครึ่งวันเนี่ย มันเป็นการการันตีเลยว่าเมื่อถ้าคุณไม้ที่ไม้ที่กำไรเนี่ยคุณได้นิดเดียว เพราะคุณไม่มีเวลาเผื่อให้มันไปไกลเลย ฉะนั้นโดยธรรมชาติผมจะดูขนาดของ ของของราพูดพูดอย่างนี้ ผมจะดูเคยได้ยินคำว่าเล่นรอบไหมฮะ
ค่ะ
ผมจะดูขนาดของรอบว่ารอบนี้มันมี potential ที่จะไปไกลมากแค่ไหน ถ้ามี potential ที่ไปไกลถือนาน อีกกลยุทธ์หนึ่งที่มันจะแปลก อย่างใน futures เนี่ยผมจะเทรด ผมจะเทรด futures แปลว่าเทรดค่อนข้างเร็ว จะมีรอบอยู่ประมาณ say ทุกๆ แปด วันหรือทุกๆ หนึ่ง เดือนแล้วแต่ขนาดของมัน ส่วนในหุ้นผมจะซื้อเพื่อลงทุนคือจะซื้อถือค่อนข้างนาน ฉะนั้นพอร์ตผมจะมีตัวที่เป็น leverage เร็วๆกับ non leverage ถือยาว หุ้นมันจะมีอัตราเร่งคือคือ performance ของของพอร์ตจะมีอัตราเร่งที่ที่จะโน้มไปทาง future ที่ได้เยอะ ได้ค่อนข้างเร็ว แต่ future ถ้าคุณเทรด future พอร์ตผันผวน มันก็จะมีหุ้นที่เข้ามาที่เขาเอาเอาเงินที่ส่วนในหุ้นเนี่ย มันจะโตช้ากว่า แต่ portfolio มันจะนิ่ง ฉะนั้นคุณจะได้องศาที่ชันของ เอ็น เอ วี นะ performance คุณจะจะมีการโตที่ชัน ในขณะเดียวกันมันจะค่อนข้าง smooth เพราะผมเอาหุ้นเนี่ยหรือ non leverage product มา มาตัดให้มัน smooth ไม่รู้จะ get ตรงนี้มากแค่ไหน แต่โดยโดยหลักการก็คือว่า มันเหมาะสำหรับผม เพราะข้อแรกผม trade for living ผมต้องถอนเงินในพอร์ตมาใช้ ถ้าพอร์ตผันผวน มันไม่สามารถถอนอย่างสม่ำเสมอหรือหรืออย่างเป็นระบบได้
อืม
แต่ถ้าพอร์ตนิ่งเกินไปมันไม่พอ
ค่ะ
อ่าฉะนั้นคุณต้องเร่งพอร์ตให้โตในขณะเดียวกันทำให้มันนิ่งที่สุดเท่าที่ทำได้ ผมจะมีสิ่งที่เรียกว่า three pillars มีเหมือนกับเสาสามต้น ในเรื่องการเงินของชีวิตผม ผมเนี่ยไม่ใช่นักลงทุน ผมเป็นนักเก็งกำไร สิ่งที่ผมหวังจริงๆเลยคือส่วนต่างราคา ฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นใน crude oil ไม่ว่าจะเป็นในทอง ไม่ว่าจะเป็นในหุ้น ไม่ว่าจะเป็นใน futures ก็ตามเนี่ย สิ่งที่ผมหวังคือผมหวังส่วนต่างราคา ผมไม่ได้ต้องการ หนึ่งพัน บาร์เรลของน้ำมันมาวางไว้หลังบ้าน แปลว่า ถ้าคุณหวังส่วนต่างราคา ถูกทางได้ตังค์ผิดทางโดน คุณก็มาบริหารความเสี่ยง โดนให้โดนไม่เยอะนะ แต่คุณไม่สามารถเอาความเสี่ยงออกจากสมการได้ บริหารความเสี่ยงดีแค่ไหนก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ ความเสี่ยงไม่ใช่ศูนย์ มันนอนไม่หลับ ทำยังไง เสาที่สองคือ ผมก็จะเจียดเงิน ของกำไรที่สร้างได้เนี่ย ส่วนหนึ่งไปสร้าง asset อะไรก็ตามที่สามารถสร้างกระแสเงินสดได้ เช่น ซื้อคอนโดให้เช่า สร้างหอพักให้เช่า ที่กำลังเริ่มทำ พอทำแบบนั้นปุ๊บ มูลค่าของ asset คือมูลค่าของคอนโดเนี่ยไม่มีนัยยะอีกต่อไป ตราบใดที่ผมได้ค่าเช่าอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นผมจะเก็งกำไรเจอความเสี่ยงของความผันผวนราคา อีกอันหนึ่งคือผมจะ ลงทุนซื้อ asset อะไรก็ตามที่สร้างกระแสเงินสด ก็ไม่ต้องไปหวังไม่ต้องไปห่วงเรื่องราคามันขึ้นหรือราคามันลงเพราะผมหวังแค่กระแสเงินสด มันก็จะมีความเสี่ยงอันหนึ่งคือตัวกระแสเงินสดนั่นเอง ถ้ากระแสเงินสดไม่เข้าหรือกระแสเงินสดเข้าไม่อย่างต่อเนื่องก็เป็นความเสี่ยง ผมก็เลยต้องมีเสาต้นที่สามในเรื่องการลงทุน เสาต้นที่สามการลงทุนคือการออม บางคนเข้าใจว่าพอลงทุนแล้วมันหยุดออมเว้ย แปลก คุณคุณได้ยินไหมออมแล้ว step ต่อไปคือลงทุน แต่พอลงทุนแล้วคุณก็ยังต้องออมอยู่นะ ฉะนั้นเสาต้นที่สามผมคือการออม ออมไว้ใน asset อะไรก็ตาม ที่ไม่ลดมูลค่าในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นที่ดินก็เก็บไปตามสัดส่วนที่คุณเห็นว่าเหมาะสม แล้วคุณจะอยู่รอดในตลาดได้อย่างอุ่นใจ พอคุณอยู่ได้อย่างอุ่นใจมันไม่ทุกข์ฟังนะมันไม่ทุกข์มันไม่เครียดพอไม่ทุกข์ มันมี room หรือมันมี space เหลือให้กับความสุขที่เหลือของชีวิต ฉะนั้นคุณจะคุณจะเทรดตลาดลงก็เออก็ลงผมไม่เห็นต้องมานั่งแบบ พอตลาดขึ้นเออดีก็ขึ้น เพราะว่าคุณไม่ได้พึ่ง คุณไม่ได้เอาตัวเองไปสุดโต่งทางใดทางหนึ่ง พอร์ตเนี่ยมันมีการเขาเรียกว่าการประกันความเสี่ยงมีการ hedge อย่างเดียวไม่พอสำหรับผมถ้าคุณวางเสาสามต้น มีการเก็งกำไรหวังส่วนต่าง มีการหวังกระแสมีการซื้อ asset หวังกระแสเงินสดแล้วมีการออมซึ่งหวังให้มูลค่าไม่ลด ทำแบบนี้ชีวิตของคุณด้านการเงินมัน fully hedge คุณไม่ต้องห่วงคุณไม่ทุกข์ พอคุณไม่คุณไม่คุณอุ่นใจคุณไม่ทุกข์ที่เหลือก็สบายละ
หลายคนอยากมาเป็นนักลงทุนเต็มตัว
อืม
คุณสมบัติของนักลงทุนเต็มตัว
อืม
full time จริงๆเนี่ย คุณหยงมองว่าจะต้องมีอะไรบ้างคะ
ยากนะ มันไม่มี criteria แบบเอออายุไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี <laughs> ต้องจบปริญญาตรีอะไรเงี้ยมันไม่มีอย่าคิดว่าเป็นเรื่องง่ายอย่าคิดว่าเป็นความสะดวกสบายมันคือ hard work อย่างหนึ่ง ถ้าใครมาปรึกษาผมผมคิดว่าส่วนใหญ่ผมจะบอกว่าอย่าพึ่ง เพราะผมเห็นว่าความเครียดและแรงกดดันที่มามันมหาศาลเหลือเกิน และผมไม่มั่นใจว่าทุกคนที่จะ ที่จะออกมาเนี่ยจะประสบความสำเร็จบางทีฝีมือมีแต่รับแรงกดดันไม่ได้ก็มี มีฝีมือนะแต่รับแรงกดดันไม่ได้ก็ต้องกลับไปทำงาน บอกไม่ได้ว่าอะไรคุณสมบัติ แต่บอกได้อย่างบอกบอกได้แค่วิธี ศึกษาตัวเองให้ดี วิธีการศึกษาตัวเองคือการเขียนไดอารี่หรือการทำ trading journal เขียนไดอารี่เกี่ยวกับตัวเอง ดูว่าคุณมีมุมมองเรื่องเงินเรื่องชีวิตเรื่องการทำงานอย่างไร ในการเทรดเขียนไดอารี่ที่เรียกว่า trading journal ถ้าคุณเขียน trading journal คุณจะรู้ว่าในการเทรดคุณมันมีข้อควรปรับปรุงนะและมีข้อผิดพลาดอย่างไร พอคุณทำตรงนั้นดีขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มรู้จากข้างในเองว่าคุณพร้อมหรือไม่พร้อม
ค่ะ
เริ่มจับทางได้ผมว่าใช้เวลาประมาณปีถึงปีครึ่ง
ค่ะ
ผมเริ่มจับทางตัวเองได้ แต่มันไม่นิ่ง มันก็ก็จับทางตัวเองได้ make money แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ เชื่อหรือไม่แม้กระทั่งทุกวันนี้ผมยังปรับอยู่ ผมก็ fine tune ไปเรื่อยๆ มันอย่างนี้ครับ <coughs> สมมุติวันหนึ่งคุณคุณออกมาเทรดฐานคุณมีฐานคุณมีไม่เยอะฐานคุณมีเท่านี้ ก็เทรดไป ช่วงนั้นเวลาเยอะฐานไม่เยอะ ก็ต้องเฝ้าหุ้นเยอะหน่อย ต้อง work hard work for money มากหน่อย พอวันนี้เหมือนกับฐานทุนเริ่มใหญ่มากขึ้น คุณเริ่มมีห้องเผื่อ room ในการหายใจมากขึ้น ในการขยับตัวมากขึ้น ฉะนั้นคราวนี้คุณอาจจะต้องไม่ไม่ต้องเทรด aggressive หรือไม่ต้องเทรดตลอดเวลาขนาดนั้น ก็ sit back and relax ได้นิดหนึ่ง แล้วแล้วปล่อยให้เงินมันทำงานให้เรามากขึ้น